ดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมาเล่น
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
เดี๋ยวนะปิดเสียงของคนอื่นก่อน
คีย์บอร์ด
เราจะมาเล่น
ออปปี้นะคะออปปี้คีย์บอร์ดเริ่มเล่นกันเลย
เห็นว่าเขาเห็นบอกเขาว่าบอกว่ามีฟังก์ชันใหม่มาด้วยนะทุกคน
จะเล่น เรา ฟังเสียงคนอื่นสามารถกดแบบ
เป็นฟังก์ชันที่
ปิดเสียงได้ด้วย
สามารถปิดเสียงคีย์บอร์ดของคนอื่นได้
ตัวนี้ มัน อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน
แล้วก็สามารถเลือกเสียงคีย์บอร์ดได้แป๊บนึงขอเลือกครีมมี่ก่อน
ก็จะเป็นแบบชึบไปอย่างนี้
มันจะมีเป็น
นี่ก็จะมีกุญแจครีมมี่
หาไม่เจอเลยอยู่ใสแล้ว
คือจะต้องเล่นมา10 นาที
มันส่วนใหญ่ AGAIN ต้องเป็นมันต้องเป็นแอด
มันไม่ต้อง
ช็อกกี้
มิน
เติม
ก็ Robux แล้วก็
นี่ กุญแจครีมต้องเล่นอีก8 นาทีถึงจะได้นะทุกคน
อันนี้ อันนี้คีก็จะอยู่ในหัวเรา
ที่เหลือก็จะต้องเป็น เติม Robux แต่ครีมมี่อ่ะเป็นเสียงอันเดียวเลยที่
ทุก
ต้อง
คน
ทำให้ครบ10 นาที
โอ๊ะตาย เริ่มใหม่ครั้งตายมา
Cheese, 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 cheese.
ปึ๊บ ก็ไปทางไหนดีเราไปทางนี้แล้วกันนะคุณ ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหน
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
ชึบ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 
It's raining tacos.
ไหลไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นแบบสไลเดอร์ตัวสไลด์ คือ เราจะบอกว่าเราอะไม่ได้มาทำคลิปใน YouTube ประมาณ4คลิปล่าสุดคือ4 เดือนที่แล้วอะทุกคน
นะ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคนไม่ว่างเลย
อะ อะไร
เราก็ยุ่งแต่งาน TikTok กับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทุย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  เป็นงานของบ้านดำ
อือหือ
กับ บ้านลุงเนาะ กับ บ้านฟ้าด้วย ก็เลยไม่ ได้ยุ่งกับบ้านแดง
You got all my senior, everybody here.
ไปแล้ว
You're my soda. Oh shoot! I'm soda pump.
แล้วก็เปลี่ยนอย่าตายนะ
You got all my senior.
เกือบแล้ว อันนี้คือมาพากอีกรอบนึงนะ เพราะตอนเล่นเกือบ ไม่มีสมาธิพูดเลย ก็ แล้วก็จะกระโดดไป อันนี้คือตัวละครล่าสุดของเราเนาะทุกคน คือคลิปเก่าๆจะเป็นรหัสเก่านะทุกคน อันนี้รหัสใหม่ รหัสใหม่อันนี้ก็ใช้มานาน ใช้มานานมากๆเลย เอาตายอีกแล้ว ไม่ได้ตายเลยทุกคนโดน อ่ะโดนนี่เลย
It's raining tacos.
คลิปนี้ก็จะเป็นแบบ เราไม่ได้เล่นเองนะทุกคน แล้วก็ให้พี่เล่นให้เพราะเราไม่มีเวลานะคะทุกคนเพราะให้พี่เล่นให้ ทีนี้พี่เราค่อนข้างที่จะหัวร้อน ก็ถ้าเกิดอะไรเนี่ยก็จะกดออก ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณ2แมปที่เล่น ประมาณนี้นะคะทุกคน เปลี่ยนแมปแล้วนะทุกคนเพราะเมื่อกี้หล่นแล้วก็หรือว่าตุยนั่นเองก็เล่นๆปีนขึ้นไปใช้ skill นะทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเซิร์ฟนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเซิร์ฟไทยมั้งนะคะทุกคน น่าจะเซิร์ฟไทยนะดูแหละ กระโดดกระโดดกระตุกตุกตุกตุยกลับมาที่เดิมแล้วก็ ดีที่รอบนี้ไม่ตุยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะมาแบบเอามือตบนะคะทุกคนดันไปเจอรหัสจะได้เลิศเลิศเลิศแล้วก็กระโดดไปนะคะทุกคน มีสมาธิมากมือน่าจะนิ่ง แล้วก็กดเบอร์เลยนะคะทุกคน2 2 2 2แล้วก็ติ้งแสดงว่าแย่งกันกดนะทุกคนไม่ได้สิ2 2 2 2ติ้ง2 2 2ติ้ง2 2 2ติ้ง2 2 2 2 2 2 2 2ได้เลยนะคะทุกคนกำลังให้คนอื่นอ้าวโดนขังเฉยเลยทุกคน ไม่มีใครช่วยเราก็ต้องช่วยตัวเองนะคะทุกคนออกมาได้แล้วเอาตบตบตบคนอื่นทำไมอะตบอีกตายมากลับมาตรงนี้อีกสักรอบนะคะทุกคนตบคนอื่นแล้ว
Please. Happy.
เน็ตหลุดแน่เลยทุกคน เน็ตหลุดนะคะทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย